จากโศกนาฏกรรมบนหน้าผาที่ปกคลุมด้วยหิมะสู่การเกิดใหม่ ที่พลิกชะตาทุกสิ่ง เมื่อองค์ชายผู้เย็นชาได้โอกาสกลับมาแก้ไขอดีตอีกครั้งเขาจะสามารถปกป้องและคว้าหัวใจของพระชายาที่เขาเคยรังเกียจได้หรือไม่เรื่องราวความรักและการแก้แค้นบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในปีที่ ยี่สิบสี่ แห่งรัชสมัยจักรพรรดิหงเจิ้งฤดูหนาวดูเหมือน จะหนาวเหน็บกว่าทุกปีหิมะโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันก่อนจะเพิ่งหยุดลงในวันนี้บนเส้นทางเล็กๆห่างจากเมืองหลวงสามสิบลี้ม้าสีดำตัวหนึ่งควบทะยานฝ่าหิมะที่ปกคลุมพื้นถนนฝุ่นมีฟุ้งกระจายขึ้นตามแรงกีดม้าก่อนจะค่อยๆตกลงสู่พื้นอย่างช้าๆเมื่อร่างของคนทั้งสองบนหลังม้าลับสายตาไปเสียงอ่อนแรงของคนที่นั่งอยู่ด้านหลังดังขึ้นแต่ก็ยังคงความสุภาพอ่อนโยนเหมือนเช่นเคยเขาขอให้องค์ชายปล่อยเขาลงเพราะม้าที่บรรทุกคนสองคนคงวิ่งไปได้ไม่ไกลแต่เสียงเด็ดเดี่ยวของจิงเสาก็ตอบกลับมาทันทีว่าทำไม่ได้เพราะหากปล่อยเขาลงท่ามกลางหิมะ ที่หนาวเหน็บเช่นนี้เขาจะต้องแข็งตายในเวลาไม่นานจิงเสาเช็ดเกล็ดน้ำแข็งบนใบหน้าพลางกระชับขาทั้งสองข้างให้แน่นขึ้นเพื่อเร่งความเร็วม้าต่อไปในใจของเขารู้สึกสับสนและโกรธแค้นเขาเพิ่งตระหนักได้ถึงความผิดปกติของกลุ่มคนที่คุมตัวเขาทั้งสองคนออกมาจากคุกหลวงหากพวกเขาตั้งใจจะพาเขาไปยังแคว้นสู่จริงอย่างน้อยก็ควรจะรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสของพระชายาของเขาก่อนแต่นี่พวกเขากลับรีบเร่งเดินทางโดยไม่สนใจใยดีหากเขาไม่ตัดสินใจฆ่าทหาร ยามและชิงม้ามาเกรงว่าทันทีที่ออกจากกำแพงเมืองศีรษะของพวกเขาทั้งสองคงหลุดจากบ่าไปแล้วคนที่อยู่ด้านหลังเริ่มหายใจหอบและพูดด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรนขึ้นว่าร่างกายของเขาทนต่อไปไม่ไหวแล้วไม่ช้าก็เร็วก็ต้องตายอยู่ดีขอให้จิงเสาปล่อยเขาลงไปเถอะแต่องค์ชายหนุ่มกลับตะโกนสวนกลับไปอย่างดื้อรั้นว่า หากจะตายก็ต้องตายด้วยกันคนผู้นี้คือพระชายาที่เขาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแต่เขากลับทอดทิ้งและทำร้ายจิตใจมาตลอดสิบกว่าปีสุดท้ายแล้วคนที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องเขาในคุกหลวงกลับเป็นชายาที่เขาเกลียดชังมาตลอด สิบกว่าปีนี้เองจิงเสาเป็นโอรสองค์รองของอดีตจักรพรรดินีเมื่ออายุได้สิบสี่ปีก็ออกรบสร้างผลงานมากมายจนได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋องตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ตามกฎมนเทียนบานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรของราชวงศ์โอรสองค์รองจะต้องแต่งงานกับชายาที่เป็นบุรุษเพื่อรักษาความสงบสุขของตระกูลแต่องค์ชายหนุ่มเป็นถึงโอรสองค์โตของอดีตจักรพรรดินีการที่แม่เลี้ยงใช้เหตุผลว่าเขายังมีพี่ชายอยู่และบีบบังคับให้เขาแต่งงานกับบุรุษเท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์ของเขาอย่างเลือดเย็นด้วยเหตุนี้เขาจึงเกลียดชังและไอ ไม่เคยญาติดีกับชายาของตนเองเลยแม้แต่น้อยและไม่เคยคิดที่จะช่วยพี่ชายของตนชิงบัลลังก์อย่างจริงใจเสียงหัวเราะเยาะหยันตัวเองดังขึ้นจากด้านหลัง ฮ่าฮ่ามู่หานจางข้ามีความสามารถอันใดกันถึงกับทำให้องค์ชายยอมตายไปด้วยกันได้จิงเสารู้สึกเจ็บปวดในใจเขาทำได้เพียงพูดปลอบโยนคนที่อยู่ด้านหลังว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเขาหากครั้งนี้รอดไปได้ไม่ว่าอะไรเขาก็จะยอมฟังทั้งนั้นเขาพยายามกระชับเชือกที่มัดพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกันให้แน่นขึ้นพลางเร่งม้าต่อไปอีกเพียงห้าลี้ก็จะถึงเนินชมจันทร์ที่นั่นมีเส้นทางเล็กๆที่เข หามักใช้ตอนล่าสัตว์ซึ่งสามารถทะลุไปยังภูเขาเฟิงเยเว่ได้หากเข้าไปในภูเขาได้พวกเขาก็จะมีที่ซ่อนตัวมู่หานจางไออย่างรุนแรงเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากริมฝีปากที่ซีดขาวเขายอมรับดาบแทงจิงเสาในคุกหลวงจนอวัยวะภายในบาดเจ็บสาหัสการเดินทางที่กระเทือนอย่างรุนแรงทำให้เขาเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสเขาหัวเราะเยาะตัวเองอย่างขมขื่นก่อนจะปล่อยตัวพิงแผ่นหลังของจิงเสาอย่างหมดแรงการถูกรังเกียจมานานหลายปีแม้แต่นางสนมก็ยังกล้าเยาะเย้ยเขาทำให้เขาอดที่จะน้อยใจและโกรธแค้นไม่ได้แต่เมื่อองค์ชายผู้นี้ต้องการจะตายไป พร้อมกับเขาเขาก็ไม่คิดจะขัดขืนอีกต่อไปมู่หานจางเป็นเพียงบุตรชายคนที่สองของตระกูลโหเขาภาคเพียรศึกษามานานสิบปีไม่ได้หวังจะได้สืบทอดตำแหน่งแต่หวังเพียงแค่จะได้สอบเข้ารับราชการและหลุดพ้นจากครอบครัวนั้นแต่หนึ่งปีก่อนการสอบครั้งสำคัญบิดาและแม่เลี้ยงกลับบังคับให้เขาแต่งงานกับองค์ชายเฉิงในฐานะชายาที่เป็นบุรุษ อนาคตที่สดใสของเขาพังทลายลงในพริบตาเขาถูกกักขังอยู่ในวังหลังไม่อาจทำตามความฝันของตนเองได้อีกต่อไปเวลาผ่านไปนานหลายปีเขาไม่รู้แล้วว่าควรจะเกลียดชังแม่เลี้ยงใจร้าย หรือสามีผู้ไร้ความรับผิดชอบคนนี้ดีทันใดนั้นเสียงฝีเท้าม้าและเสียงอาวุธกระทบกันก็ดังขึ้นจากด้านหลังพร้อมกับเสียงตะโกนไล่ล่าที่ดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆจิงเสาหัวแส้ลงบนตัวม้าอย่างแรงมันส่งเสียงร้องและพุ่งทะยานไปยังเนินชมจันทร์อย่างไม่คิดชีวิตเสียงลูกธนูแหวกอากาศดังขึ้นจากด้านหลังจิงเสาเอี้ยวตัวหลบทำให้คนที่อยู่ด้านหลังเอนตามไปด้วย ย่อเขาตะโกนสั่งให้มู่หานจางกอดเขาให้แน่นมู่หานจางจึงใช้แขนทั้งสองข้างโอบรอบเอวของจิงเสาและแนบร่างเข้ากับแผ่นหลังของเขาอย่างแนบแน่นเมื่อผ่านพ้นเนินชมจันทร์ไปได้ก็เข้าสู่เส้นทางในป่าที่รกทึบทำให้การยิงธนูไล่หลังทำได้ยากขึ้นจิงเสาควบม้าฝ่าเข้าไปในป่าที่คุ้นเคยทิ้งห่างกลุ่มคนที่ไล่ล่าไปเรื่อยๆบาดแผลเจ็บมากไหมจิงเสากระตุกสายบังเหียนให้ม้ากระโดดข้ามก้อนหินใหญ่ก่อนจะหันไปถามคนที่อยู่ด้านหลังด้วยความเป็นห่วงแต่เสียงตอบกลับมานั้นแผ่วเบาและอ่อนแรงลงทุกทีไม่ เจ็บ จิงเสาขมวดคิ้วด้วยความร้อนใจหานจางอย่าเพิ่งหลับ ผ่านภูเขาเฟิงเยเว่ไปก็ถึงเมืองเหยียนที่นั่นมีคนเก่าแก่ของข้าอยู่พวกเขาจะช่วยให้เรารอดจากการไล่ล่าครั้งนี้ไปได้แน่นอน เขากล่าวปลอบใจทั้งยังเป็นการให้กำลังใจตัวเองไปในตัวการถูกจองจำในคุกหลวงมานานหลายปี เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็บางเบา การทนมาได้จนถึงตอนนี้ก็อาศัยเพียงแค่พลังใจล้วนๆแต่แล้วม้าที่อยู่ใต้ร่าง ก็ส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดและคลุ้มคลั่งขึ้นมา จิงเสาเตะท้องม้าอย่างแรงและอุ้มร่างของมู่หานจางกระโดดลงจากหลังม้า เมื่อมองดูให้ดีก็พบว่าขาของม้าติดอยู่ในกับดักสัตว์ที่ใครบางคนวางไว้ ท่านทิ้งข้าไว้ที่นี่เถอะมู่หานจางพยายามพูดอย่างมีสติถึงภูเขาเฟิงเยเว่แล้วด้านล่างเป็นทางลาดลงเขาท่านแบกข้าไปเถอะ จิงเสาไม่พูดพร่ำทำเพลงเขามองไปรอบๆด้านหนึ่งเป็นหน้าผาสูงชันอีกด้านเป็นทางลาดที่เต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบที่นี่มีเพียงเส้นทางเดียวหากถูกตามทันจะต้องลำบากแน่เขาจึงตัดสินใจแบกร่างของมู่หานจางขึ้นหลังและวิ่งเข้าไปในป่าบนเนินเขาทันทีเจอแล้วจับพวกมันไว้ เสียงตะโกนดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงลูกธนูที่ยิงเข้ามาไม่หยุดจิงเสาหลบหลีกอย่างทุลักทุเลอืมลูกธนูดอกหนึ่งปักเข้าที่ขาขวาของเขาทำให้เขาเสียหลักและล้มลงมู่หานจางตกลงจากหลังของเขาองค์ชาย มู่หานจางพยายามคลานเข้าไปพยุงจิงเสาขึ้นมา จิงเสามองดูมู่หานจางที่ใบหน้ากลับมามีสีเลือดฝาดและดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิม แต่คนคุ้นเคยกับความตายอย่างเขาย่อมรู้ดีว่านี่คือแสงสุดท้ายของชีวิตก่อนจะดับวูบลง เขารู้สึกเจ็บปวดในใจอย่างสุดซึ้งเขาดึงลูกธนูออกจากขาอย่างแรงและพยุงร่างของคนที่อยู่ข้างๆวิ่งต่อไป ฮ่าฮ่าดูสิว่าพวกเจ้าจะหนีไปไหนได้อีก นายทหารที่นำทัพไล่ล่าถือดาบใหญ่เดินเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันทั้งสองคนจนมุมแล้ว เบื้องหน้าคือหน้าผาสูงชันเบื้องหลังคือทหารที่ไล่ล่าต่อให้มีปีกก็คงหนีไม่นพ้นจิงเสาประคองร่างในอ้อมแขนลงกับพื้นข้างหน้าผาก่อนจะหันกลับไปเตะนายทหารคนนั้นจนล้มคว่ำเขาไม่ปล่อยให้ศัตรูได้มีโอกาสลุกขึ้นมาเขาเตะซ้ำเข้าไปที่กลางอกอย่างแรงจนอีกฝ่ายจุกและสลบไปเขาชิงดาบใหญ่ในมือมาและฟันเข้าที่คอม้าของทหารไล่ล่าทำให้ทั้งคนและม้าตกลงไปในเหวเบื้องล่างหูทหารที่เหลือเห็นทางถูกขวางด้วยซากม้าก็ไม่กล้าบุกเข้ามาอีก พวกเขาจึงเปลี่ยนไปใช้ธนูยิงแทนอา การใช้ดาบปัดป้องลูกธนูก็ไม่ได้ผล จิงเสาดึงลูกธนูที่ปักอยู่บนไหล่ออกมาและขว้างกลับไป เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น เขากระโดดเข้าไปในกลุ่มซากม้าและฟันดาบอย่างบ้าคลั่ง ทหารที่เชี่ยวชาญการใช้อาวุธลับที่เหลืออยู่ก็ถูกสังหารจนหมด แต่ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผล เขายืนนิ่งมองไปยังทหารกลุ่มที่สองที่กำลังจะมาถึง เขามองดาบในมือแล้วก็ได้แต่ถอนใจเขาฆ่าได้สิบคนแต่จะฆ่าทหารนับแสนได้อย่างไรเขากลับไปที่ริมหน้าผาเลือดจากดาบ และเลือดจากตัวเขาไหลรวมกันเป็นทางยาวเขากอดร่างที่พิงอยู่บนก้อนหินขึ้นมา ลมหายใจของอีกฝอ ให้รวยรินเต็มทีใบหน้าหล่อเหลาซีดเผือดลงเรื่อยๆจวินชิงท่านเคยเกลียดข้าหรือไม่จิงเสาใช้มือเช็ดคราบเลือดบนริมฝีปากของเขาเป็นครั้งแรก ในชีวิตที่เขามองดูคนผู้นี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนชายาที่เขาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าคนผู้นี้งดงามกว่านางสนมคนใดในวังของเขาไม่ใช่ความงามแบบอ่อนช้อยน่าทนุถนอมแต่เป็นความงามสง่าที่แฝงไปด้วยความหยิ่งทะนงของบัณฑิตวันนี้ภาพที่สะท้อนในดวงตาคู่งามของเขาคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราของตัวเองช่างน่าสมเพชสิ้นดีการสนทนาที่น่าเบื่อในคุกหลวงทำให้เขา ได้ค้นพบว่าคนผู้นี้คือเพื่อนแท้ที่หาได้ยากยิ่งตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาพลาดสิ่งดีๆไปมากแค่ไหนกันนัก ทำไมจะไม่เกลียดละหากไม่ใช่เพราะท่านข้าคงได้จารึกชื่อบนแผ่นป้ายทองและเข้าสู่ราชสำนักไปนานแล้วจวินชิงคือชื่อรองของเขาคนผู้นี้ไม่เคยเรียกเขาด้วยชื่อนี้มาก่อนมู่หานจางยิ้มอย่างอ่อนแรงเขาค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดคราบเลือดบนใบหน้าของจิงเสาแต่ก็ไม่อาจโทษท่านได้ ท่านเป็นคนมีความสามารถข้าต่างหากที่ทำร้ายท่านจนไม่อาจสืบทอดราชบัลลังก์ได้ แค่แค่ จิงเสากอดร่างในอ้อมแขนแน่นขึ้นอีก หากมีชาติหน้าข้าจะปฏิบัติต่อท่านให้ดีที่สุดจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อชดใช้ให้ท่าน เขากระซิบข้างหูของมู่หานจางแต่ลมหายใจสุดท้ายของคนในอ้อมแขนก็หมดลงดวงตาที่งดงามค่อยๆปิดลงนิ้วมือเรียวยาวร่วงหล่นลงบนก้อนหินสีเขียวเข้มไม่มีชีวิตชีวาอีกต่อไปหิมะเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้งเกล็ดหิมะตกลงบนขนตาที่ยาวงอนของเขาก่อนจะละลายกลายเป็นหยดน้ำตาจากลมหายใจของจิงเสา หากมีชาติหน้า เขาทิ้งตัวลงไปในเหวลึกพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณในอ้อมแขนข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปไหนเด็ดขาด เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางความมืดมิดเขาไม่ได้เห็นดินแดนสุขหาวดีหรือขุมนรกแต่กลับเป็นม่านเตียงสีแดงสดและแสงเทียนที่ริบหรี่จิงสาวนิ่งงันไปครู่หนึ่งร่างกายอ่อนเพลียศีรษะปวดร้าวเขาใช้มือยันพื้นเพื่อลุกขึ้นนั่งและพบว่ามีคนนอนอยู่ข้างๆเสื้อผ้าสีแดงสดถูกฉีกขาดผมสีดำยาวสลวยกระจายอยู่บนอกขาวผ่อง ผิวเนียนราวกับหยกปรากฏรอยช้ำสีเขียวอมม่วง เขาเอื้อมมือไปปัดปอยผมที่ปรกหน้าออกเผยให้เห็นใบหน้าที่หล่อเหลางดงามจวินชิง จิงเสาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเขาลูบไล้ใบหน้าของมู่หานจางสัมผัสที่เย็นเฉียบทำให้เขาตกใจแต่ก็ค่อยๆอุ่นขึ้นจากไออุ่นของคนเป็นเขามองดูใบหน้านั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนนี่คือใบหน้าของชายหนุ่มที่ยังไม่ผ่านความทุกข์ยากใดๆไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่ เขาก้มลงมองดูตัวเองเสื้อตัวในถูกดึงออกมาหน้าอกที่เคยมีแผลเป็นจากลูกธนูเมื่ออายุสิบแปดปีกลับเรียบเนียนไร้ที่ติเขาลองคลำหาตู้ลับใต้เตียงกดสวิตช์ประตูลับก็เปิดออกภายในมีสมุดบัญชีเล่มสีเขียววางอยู่เขาเปิดดูอย่างรวดเร็วบรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ว่ารับเงินจากหลี่เหยียนชิ่ง สองพัน ตำลึงแลกเป็นตั๋วเกลือ ห้าพัน ตำลึงวันที่สิบเก้าเดือนสองปีที่สิบสามแห่งรัชสมัยหงเจิ้ง เขากลับมาในคืนวันแต่งงานของเขาจริงๆในฤดูใบไม้ผลิปีที่สิบสามแห่งรัชสมัยหงเจิ้งปีนั้นเขาเพิ่งมีอายุสิบเก้าปียังไม่ได้ปราบปรามสามกบฏ ทุกอย่างยังไม่สายเกินไป ห้าห้าห้าสวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งข้า เขาระเบิดหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งแต่เสียงครางอย่างเจ็บปวดจากข้างๆก็ทำให้เขาหยุดชะงัก เขามองดูมู่หานจางที่กำลังขยับตัวอย่างเจ็บปวดดวงตาที่งดงามค่อยๆเปิดขึ้นใครบอกว่าทุกอย่างยังไม่สายเกินไป สวรรค์ช่างโหดร้ายนักอย่างน้อยก็น่าจะให้เขากลับมาก่อนหน้านี้สักสองสามช่วยยามก็ยังดีจวินชิงจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเช่นนี้เขาเอื้อมมือไปโอบกอดมู่หานจางแต่คนในอ้อมแขนกลับสะดุ้งและพยายามขยับหนีอา การขยับตัวอย่างรุนแรงทำให้บาดแผลปริออกความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วร่างจนใบหน้าของมู่หานจางซีดเผือดจิงสาวตกใจและกดร่างนั้นไว้อย่าขยับ แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะท้านจากร่างที่อยู่ใต้ฝ่ามือไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคืนวันแต่งงานของพวกเขาคงจะรุนแรงเพียงใด เขาจำได้เพียงว่าวันรุ่งขึ้นหลังจากเข้าเฝ้าจักรพรรดิและจักรพรรดินีมู่หานจางก็เป็นลมล้มพับไป เมื่อเห็นสภาพเช่นนี้แล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคงจะใช้กำลังขืนใจอีกฝ่ายอย่างแน่นอน และบาดแผลก็คงไม่เบาเลยมู่หานจางไม่กล้าขยับอีก เขาทำได้เพียงเงยหน้ามองจิงเสาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคับแค้นและความหวาดกลัวจิงเสาไม่รู้จะพูดอะไรดี เขาจึงหันไปดึงเชือกกระดิ่งข้างเตียงไม่นานนักก็มีเสียงสาวไอ ชดังขึ้นจากด้านนอกเตรียมน้ำร้อนข้าจะอาบน้ำเขาสั่งการออกไปเสียงดังรอจนสาวใช้รับคำและจากไปเขาจึงหันกลับมาหาคนที่ยังคงนิ่งเงียบอยู่บนเตียงด้วยความรู้สึกผิดอย่ากลัวเลย เรื่องนั้น เมื่อคืนข้าเมาไปหน่อยข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเรียนองค์ชายน้ำร้อนพร้อมแล้วเจ้าข้าเสียงสาวใช้ดังขึ้นจากด้านนอกจิงสาวจำได้ว่านี่คือจือซีหัวหน้าสาวใช้ในห้องของเขาคืนวันแต่งงานน้ำร้อนย่อมต้องเตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วการที่เธอมาถามเช่นนี้คงเป็นเพราะกลัวว่าจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ไม่ต้องเข้ามาพวกเจ้าออกไปให้หมดจิงสาวพูดอย่างไม่สบอารมณ์มู่หานจางได้ยินดังนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งงอกการที่ต้องตกอยู่ใต้ร่างชายอื่นก็นับว่าเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวงแล้ว หากยังต้องให้สาวใช้มาเห็นสภาพเช่นนี้อีก อา ท่านจะทำอะไรมู่หานจางร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อจิงเสาช้อนร่างของเขาขึ้นมาอย่าดิ้น เมื่อผ้าห่มถูกเปิดออกเขาก็ได้เห็นผลงานของตัวเองอย่างเต็มตาไม่เพียงแค่รอยช้ำสีเขียวอมม่วงที่นับไม่ถ้วน ตรงส่วนนั้นยังเต็มไปด้วยคราบเลือดและของเหลวสีขาวขุ่นอีกด้วย จิงเสาขมวดคิ้วแน่นขึ้นข้าจะพาเจ้าไปอาบน้ำอาบน้ำให้เขา มู่หานจางมองดูชายตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจคนผู้นี้บอกว่าตัวเองอยากอาบน้ำแต่กลับมาช่วยเขาอาบน้ำแทนทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ เมื่อคืนเขาทำร้ายอีกฝ่ายอย่างป่าเถื่อนโดยไม่รู้สึกสงสารเลยแม้แต่น้อย ข้าไปเองได้มู่หานจางพูดเสียงเย็นเขารู้สึกไม่สบายใจจึงปฏิเสธออกไป อย่าทำให้องค์ชายต้องลำบากเลยจิงเสาเห็นท่าทีเย็นชาแต่ก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวดของอีกฝ่ายก็อดที่จะยิ้มไม่ได้แต่เขาก็พยายามข่มอารมณ์และพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมเจ้ามีแรงเดินหรือ ยังไงเสียเราก็เป็นสามีภรรยากันแล้วถือซะว่าข้าชดใช้ความผิดให้เจ้าก็แล้วกันแม้จะเป็นสามีภรรยากัน แต่ในราชวงศ์ก็ไม่เคยมีธรรมเนียมที่องค์ชายจะต้องปรนนิบัติพระชายา แต่ในสายตาของจิงเสาแล้ว เรื่องนี้ช่างเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง เพราะต่างก็เป็นบุรุษด้วยกันทั้งคู่ เขามีประสบการณ์ในการดูแลทหารที่บาดเจ็บในสนามรบมาแล้ว จึงมั่นใจว่าตัวเองสามารถทำได้ดีมู่หานจางขยับตัวไม่ได้ได้แต่ยอมให้เขาอุ้มไปแต่โดยดีจิงเสาอุ้มร่างในอ้อมแขนไปยังหลังฉากกั้นแม้ว่าอีกฝ่ายจะยังคงสวมเสื้อตัวในอยู่แต่เขาก็ก้าวลงไปในอ่าง น้ำทันทีเมื่อแช่ตัวลงในน้ำร้อนมู่หานจางก็รีบขยับตัวออกจากอ้อมแขนของจิงเสาและไปพิงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของอ่างจิงเสาเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาใช้น้ำร้อนล้างหน้าเพื่อสร่างเมาอ่างอาบน้ำของวังอ๋องนั้นใหญ่โตมากชายสองคนแช่ด้วยกันก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดมู่หานจางใช้ผ้าขนหนูขัดถูร่องรอยบนร่างกายอย่างแรงพลางแอบสังเกตอีกฝ่ายที่กำลังนวดขมับอยู่ดูเหมือนว่าเมื่อคืนเขาจะดื่มไปเยอะจริงๆจิงเสาส่ายหน้าไปมาเพื่อให้ตัวเองตื่นขึ้นมาอีกหน่อยลมหนาวที่พัดผ่านหุบเหวราวกับยังคงกรีดร้องอยู่ข้างหูการแช่ตัวในน้ำร้อนทำให้เอ ขารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งนึกถึงอดีตเขาเอื้อมมือไปดึงร่างที่หดตัวอยู่มุมอ่างเข้ามาในอ้อมแขนร่างนั้นแข็งทื่อขึ้นมาทันที ข้าอาบเองได้ มู่หานจางตกใจและรีบคว้ามือที่กำลังจะล้วงลงไปใต้สะโพกของเขาเจ้าอาบเองไม่สะดวกจิงสาวพูดอย่างหนักแน่น เราต่างก็เป็นผู้ชายด้วยกันจะอายอะไรมู่หานจางถูกคำพูดที่ตรงไปตรงมาของเขาทำให้พูดไม่ออกเขาพยายามจะเถียงแต่ก็ถูกนิ้วมือที่สอดเข้ามาในร่างกายทำให้เผลอครางออกมาเจ็บหรือจิงเสาเห็นเขาทำหน้าเหยเกจึงรีบดึงร่างนั้นเข้ามาในอ้อมแขนให้เขานอนคว่ำอยู่บนอกอย่ากัดริมฝีปากเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้ว ถ้าเจ็บมากก็กัดข้าแทนก็ได้เขาไม่ได้คิดจะแกล้งอีกฝ่ายอีกต่อไปเขาค่อยๆทำความสะอาดด้านในอย่างนุ่มนวลหมู่ หานจางก็ไม่กล้ากัดเขาได้แต่สูดหายใจเข้าลึกๆเมื่อล้างคราบสกปรกออกหมดแล้วจิงเสาก็หยิบผ้าขนหนูผืนใหญ่มาห่อร่างในอ้อมแขนไว้และอุ้มกลับไปที่เตียงอย่างรวดเร็วก่อนที่ตัวเองจะหันไปหาตู้ยาที่นอนบนเตียงถูกเปลี่ยนใหม่แล้วมู่หานจางนั่งใส่เสื้อชั้นในเขามองดูอีกฝ่ายที่สวมเพียงเสื้อตัวบางผมยังคงเปียกชื้นเดินเท้าเปล่าไปมาราวกับกำลังเลือกหาอะไรบางอย่างท่าทีที่อ่อนโยนและสายตาที่ไม่เหมือนเสแสร้งของเขาทำให้มู่หานจางรู้สึกสับสนแต่เขาก็รู้ดีว่า หากองค์ชายปฏิบัติต่อเขาไม่เลวร้ายจนเกินไปวันข้างหน้าของเขาก็ คงจะสบายขึ้นไม่น้อยมานี่ข้าทานยาให้ใบหน้าหล่อเหลาโผล่เข้ามาใกล้จนมู่หานจางที่กำลังเหม่อลอยอยู่ตกใจองค์ชายเฉิงนั้นรูปงามอย่างยิ่งคนในราชวงศ์ล้วนมีรูปโฉมงดงามกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วและคนผู้นี้ก็โดดเด่นที่สุดในหมู่พวกเขา เดี๋ยวก่อนทานยา นี่ ข้าทำเองได้มู่หานจางหน้าแดงก่ำเขารู้สึกว่า หากอยู่ที่นี่ต่อไปคงจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นเป็นแน่ เราเป็นสามีภรรยากันแล้วจะอายอะไรจิงเสาเห็นใบหน้าขาวซีดของเขาแดงระเรื่อขึ้นมาก็อดที่จะยิ้มไม่ได้ เขากระโดดขึ้นเตียงและแย่งขวดยามาอย่างหน้าด้านด้านมู่หานจางสู้เขาไม่ได้ได้แต่ดึงผ้าห่มมาคลุมโปงและทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจิงเสาเปิดผ้าห่มออกอย่างร่าเริงและทานยาลงไปอย่างเบามือนี่เป็นยาที่เสด็จพ่อพระราชทานให้ข้าก่อนออกรบมีสรรพคุณห้ามเลือดและลดอาการปวดได้ดีมากยาขี้ผึ้งที่เย็นสบายไม่ได้ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเอ และยอแม้แต่น้อยมันช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนได้เป็นอย่างดีมู่หานจางรู้ดีว่ายาที่ไม่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้ย่อมต้องเป็นของล้ำค่าอย่างยิ่งยาดีเช่นนี้เหตุใดจึงนำมาใช้กับที่เช่นนี้เขาโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่มพลางมองดูสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารของจิงสาวหัวใจที่เคยสิ้นหวังกลับได้รับความปลอบโยนอย่างประหลาดเขายิ้มเยาะตัวเองอยู่ในใจเขาช่างน่าสมเพชเสียจริงที่ต้องมาดีใจกับการที่ได้รับความสงสารจากคนอื่นก็เพราะเป็นที่ตรงนี้ถึงต้องใช้ยาดีจิงสาวทายาเสร็จก็มองดูส่วนโค้งเว้าที่งดงามนั้นอย่างเพลิดเพลินเอ ขารู้สึกว่าตัวเองคงจะชอบมันมาก เขาพยายามดึงสายตาออกจากภาพที่ยั่ววนนั้นและดึงผ้าห่มมาคลุมให้เรียบร้อย ส่วนตัวเองก็เข้าไปนอนในผ้าห่มและนั่งพิงหัวเตียงดื่มน้ำขิงที่เย็นชืดไปแล้วการเริ่มต้นที่ไม่ดีนักเขาไม่อาจปล่อยให้มันเลวร้ายลงไปกว่านี้ได้ องค์ชายเหตุใดจึงบรรทมอยู่ด้านนอกบรรทมด้านในเถอะการที่ชายาต้องนอนอยู่ด้านนอกเพื่อที่จะได้ลุกขึ้นมารับใช้สามีได้สะดวกนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแต่หลังจากที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากจิงเสาแล้วความหวาดกลัวของเขาก็ลดลงไปกว่าครึ่งมู่หานจางจึงขยับตัวเข้าไปด้านในเพื่อให้จิงเสานอนลงแต่ดูเหมะ อื่นว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจจะขยับเข้าไปใกล้จิงเสาเลยเจ้าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ต้องใส่ใจเรื่องพวกนั้นหรอกจิงเสายิ้มอย่างอ่อนโยนเขาหยิบขวดยาอีกขวดหนึ่งออกมาและป้ายยาลงบนนิ้วนี่เป็นยาดีที่ข้าซื้อมาจากแคว้นซีวิทาแผลเล็กๆแล้วจะหายในวันรุ่งขึ้นเลย แต่จะเจ็บหน่อยนะ เจ้าทนเอาหน่อยแล้วกันพูดจบเขาก็ป้ายยาลงบนริมฝีปากล่างของมู่หานจางความรู้สึกเจ็บแสบเหมือนเข็มทิ่มทำให้มู่หานจางขมวดคิ้วเขาตั้งใจจะเอามือไปแตะแต่ก็ถูกจิงเสาจับไว้อย่าจับเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วมือในอุ้งมือนั้นเรียวยาวและนุ่มนิ่มช่าง แตกต่างจากมือที่จับดาบมานานปีของเขาอย่างสิ้นเชิงมู่หานจางทนความเจ็บปวดจนหายไปเขามองดูอีกฝ่ายที่ยังคงจับมือเขาไม่ปล่อยจึงกระแอมเบาๆ อ้อรีบนอนเถอะจิงเสารีบปล่อยมืออีกฝ่ายและบอกให้สาวใช้ดับไฟเขากลับเข้าไปในผ้าห่มพรุ่งนี้เช้าหลังจากเข้าเฝ้าจักรพรรดิและจักรพรรดินีแล้วเขาก็จะได้นอนพักผ่อนสักสองสามชั่วยามอืมคนที่นอนอยู่ในผ้าห่มตอบรับเบาๆเขาค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้จิงเสาจนสัมผัสได้ถึงไออุ่นก่อนจะแอบหน้าแดงอยู่เงียบๆ